แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้สำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะ ตั้งศูนย์ช่วยเหลือกว่า สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ศูนย์ทั่วไทยนะคะสำหรับกลุ่มเปราะบางขจัดความยากจนของผู้สูงอายุนะคะ รัฐบาลตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลแก้ปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้าระดับพื้นที่นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ รัฐบาลเดินหน้าแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลแล้วกว่า สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ศูนย์ ในพื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัดนะคะ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เปิดเผยว่ารัฐบาลให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนทุกช่วงวัย และจัดระบบสวัสดิการสังคมที่เหมาะสมกับบริบทของประเทศไทย เพื่อให้ประชาชนมีหลักประกันและความมั่นคงในชีวิต ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำเรื่องการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ลดความเหลื่อมล้ำด้วยการสร้างหลักประกันทางสังคมแบบพุ่งเป้านะคะ และล่าสุดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ขานรับนโยบายของรัฐบาลดำเนินการงานเพื่อแก้ไข และการพัฒนาคนทุกช่วงวัยแบบพุ่งเป้าในระดับพื้นที่ ตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง รายครัวเรือน โดยได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่าง สิบสอง กระทรวง หนึ่ง หน่วยงาน เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนและบูรณาการ การให้ความช่วยเหลือและส่งเสริมกลุ่มเปราะบาง และกลุ่มด้อยโอกาสให้พ้นภาวะวิกฤต เน้นการให้บริการด้านสวัสดิการสังคมแก่กลุ่มเป้าหมายอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ ครอบคลุม ห้า มิติ ซึ่งได้แก่มิติความเป็นอยู่ สุขภาพ การศึกษา รายได้ และการเข้าถึงบริการภาครัฐ ผ่านกลไกการขับเคลื่อนงานในระดับพื้นที่ คือศูนย์ช่วยเหลือสังคม ซึ่งจะใช้สมุดพกครอบครัวเป็นเครื่องมือในการดำเนินงานและขับเคลื่อน ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเป้าหมายในการดำเนินการแก้ปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า ตามโครงการจำนวน หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหก ครัวเรือน เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำในสังคม โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ นางสาวรัชดากล่าวว่าการดำเนินงานของกระทรวงพัฒนาสังคม นับตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลแล้วจำนวน สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ศูนย์ ในพื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัด คิดเป็นร้อยละ หกสิบแปดจุดแปด ของตำบลทั่วไทย สามารถช่วยเหลือประชาชนทั่วไปที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนทางสังคม ได้จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คน และครัวเรือนเปราะบางจำนวน หนึ่ หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครัวเรือนนะคะ ทั้งนี้ได้มุ่งเน้นการทำงานแบบองค์รวม โดยเชื่อมโยงกลไกระดับพื้นที่ เช่น ภาคประชาชน ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม รวมถึงเครือข่ายอาสาสมัครพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาทางสังคม ที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ตามนโยบายของรัฐที่เน้นการทำงานแบบบูรณาการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ อัปเดตรัฐบาลเดินหน้าแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า จะตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลแล้วกว่า สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ศูนย์ในพื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัดนะคะ